รวมรถมือสอง JK ค่ะ ขอนำเสนอรถบ้านมือเดียวเจ้าของขายเองนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถ Nissan Almera ค่ะ เครื่องยนต์ 1.2 เกียร์ออโต้ รถยนต์ตัวท็อปนะคะ รถเดิมๆค่ะ ไม่มีชนหนักนะคะ หน้าเดิม ท้ายเดิม ไม่เคยติดแก๊ส รถปี 2012 นะคะ ใช้น้อยค่ะ ช่วงล่างดี ภายในสวย เกียร์ออโต้นะคะทุกท่าน ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ 140,000 โล เครื่องยนต์ดี เกียร์เข้าครบปกติค่ะ กุญแจรีโมท เอกสารมีครบ ภาษีไม่ขาด และมีประกัน 2 พวัตด้วยนะคะ 2 พาร์ทค่ะทุกท่าน ถึงสิ้นปีเลยค่ะ ราคา 108,000 บาทค่ะ ราคาเงินสด สนใจสามารถโทรคุยสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป รถอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สนใจอย่างไรเน้นโทรและเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ โดยการนัดหมายกับเจ้าของรถนะคะ โดยตรงค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงแค่นำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ